เคยมีบ้างไหม เวลานอนหลับแล้วอยู่ๆก็ฝันเห็นพระสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นพระเดินบิณฑบาตพระมาสนทนาธรรม หรือแม้แต่พระยิ้มให้เราในฝัน ตื่นขึ้นมา หลายคนอาจรู้สึกอิ่มเอมใจ แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่า นี่คือฝันดีจริงหรือ แล้วเกี่ยวข้องกับโชคลาภและเลขเด็ดอย่างไร วันนี้เราจะพาทุกท่านไปหาคำตอบผ่านสามมุมมองที่เชื่อมโยงกันคือ ความเชื่อโบราณและคำสอนทางธรรม ข่าวดีและความสำเร็จ เลขเด็ดและข้อควรระวัง ความเชื่อโบราณกับคำสอนทางธรรม ในสังคมไทย พระสงฆ์คือสัญลักษณ์ของบุญกุศล ความสงบและความบริสุทธิ์ การฝันเห็นพระจึงถูกมองว่าเป็นฝันมงคล โดยเฉพาะในความเชื่อโบราณที่เชื่อว่า การได้พบพระในฝัน คือสัญญาณของการได้รับพร สิริมงคล และความคุ้มครอง แต่หากฝันเห็นพระในลักษณะหม่นหมองเช่น พระเศร้า พระตำหนิ หรือพระเมินเฉย ก็อาจตีความว่า เป็นการเตือนให้เรากลับมาทำดี หรือปรับปรุงชีวิตให้ถูกต้อง ความเชื่อทางไสยศาสตร์ มักจะผูกฝันเห็นพระเข้ากับโชคลาภ เลขเด็ด และลางมงคล ขณะที่คำสอนทางธรรม มองความฝันเป็นเพียงเงาสะท้อนจิต ถ้าใจเราศรัทธา คิดถึงบุญกุศล ก็ไม่แปลกที่จะฝันเห็นพระ พระพุทธองค์สอนว่า ความฝันไม่ใช่สิ่งตัดสินชะตา แต่เป็นเพียงภาพที่ปรุงแต่งจากใจ ดังนั้น ฝันเห็นพระจึงอาจไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่คือสัญญาณจากจิตที่โหยหาความสงบ ความดีงาม และสติ ข่าวดีและความสำเร็จ ตำราทำนายฝันหลายเล่มระบุว่า การฝันเห็นพระสงฆ์เป็นสัญญาณของข่าวดีและความสำเร็จ หากฝันว่าพระให้พร หมายถึงการงานราบรื่น มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน หากฝันว่าพระยิ้มให้ หมายถึงความสุข ความมั่นคง และความเจริญก้าวหน้าในชีวิต หากฝันว่าพระรับของจากเรา อาจหมายถึงการได้บุญ เสริมสิริมงคล และมีโชคลาภเข้ามา ในอีกมุมหนึ่ง บางตำรามองว่าฝันเห็นพระเป็นการบอกว่า อุปสรรคที่มีอยู่กำลังจะคลี่คลาย ชีวิตจะราบรื่นขึ้น เมื่อเชื่อมโยงกับหลักธรรมะ พระสงฆ์ในฝันเปรียบเสมือนกระจกสะท้อนความจริงว่า หากเราเดินบนเส้นทางแห่งความดี ความเพียรและความซื่อสัตย์ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาเอง เพราะพระคือสัญลักษณ์ของการละกิเลส และการยึดมั่นในศีลธรรม ดังนั้น ความฝันจึงเป็นเหมือนเสียงเตือนใจให้เราใช้ชีวิตด้วยความสุจริต และนี่แหละ คือความสำเร็จที่แท้จริง เลขเด็ดนำโชค และข้อควรระวัง แน่นอนครับ เมื่อพูดถึงความฝัน สิ่งที่หลายคนสนใจก็คือ เลขเด็ด ตามความเชื่อโบราณ ฝันเห็นพระมักจะถูกโยงกับเลขที่เป็นมงคลเช่น เลขเก้าแทนพระรัตนตรัย ความเจริญสูงสุด เลขสามแทนพระไตรปิฎกและความสมบูรณ์ เลข แปดสิบเก้า เก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้า เป็นชุดเลขที่โบราณมักตีความจากฝันเห็นพระ บางคนถึงขั้นเล่าว่า เคยฝันเห็นพระแล้วนำเลขไปเสี่ยงโชค จนถูกรางวัลจริงๆ ยิ่งทำให้ฝันประเภทนี้ถูกมองว่าเกี่ยวข้องกับโชคลาภโดยตรง แต่สิ่งสำคัญคือ ข้อควรระวัง พระพุทธองค์ตรัสว่า ตัณหาคือเหตุแห่งทุกข์ การยึดติดกับเลขเด็ดจนเกินไป อาจทำให้เราหวังลมๆแล้งๆ และผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดังนั้น การฝันเห็นพระสงฆ์ควรถูกใช้เป็นแรงบันดาลใจให้เรากลับมาทำบุญ สั่งสมความดี และดำเนินชีวิตด้วยสติ มากกว่าจะฝากชีวิตไว้กับโชคลาภเพียงอย่างเดียว เพราะโชคลาภที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่เลขในฝันครับ แต่อยู่ที่การสร้างบุญกุศล และการใช้ชีวิตอย่างมีปัญญา สรุปปิดตอน ความเชื่อโบราณ ฝันเห็นพระสงฆ์เป็นนิมิตดี สื่อถึงสิริมงคล และความคุ้มครอง คำทำนายด้านดี บ่งบอกถึงข่าวดี การงานราบรื่น การเงินมั่นคง และความสุขในชีวิต เลขเด็ดและข้อควรระวัง นิยมตีเลข สาม เก้า แปดสิบเก้า เก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ เก้า สามร้อยเก้า แต่ไม่ควรยึดติดมากเกินไป สุดท้ายแล้ว ฝันเห็นพระสงฆ์ไม่ได้สำคัญเพราะเลขเด็ดเพียงอย่างเดียวครับ แต่สำคัญเพราะมันสะท้อนใจเราว่า เรากำลังโหยหาความสงบ และความดีงามในชีวิตหรือไม่ และหากเรานำฝันนี้มาเป็นแรงบันดาลใจให้เรา เดินบนเส้นทางแห่งบุญ สร้างความดีอย่างต่อเนื่อง นั่นต่างหากคือโชคลาภที่จะอยู่กับเราไปตลอดกาล